ลด
ไม่ลดเพราะว่ากูไม่ลดเพราะว่ากูมีบัตรป้องกันดาวพอดีกูไม่ลด
อืมพอดีกูก็ไม่ลดเหมือนกันนะกูก็มีบัตรป้องกันดาวอ่ะ
คนอื่นลดไงคนอื่นลดไง
กูก็มีบัตรป้องกันดาวติ๊กเลย
เอาแต่กูมีบอกกันดาวแบบกูมีเยอะอะคือพอดีกูมีเยอะอะ
กูก็ไม่ได้ตึง
มีอยู่หนึ่งใบ
เออ
นั้นโตโตโต
ตอนแรก
ขาดอะไรครับพี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแป๊บหนึ่งเลยเฮียมีโคโทรมาเฮียกูขอแบนก่อนเลยแล้วกันมีโคโทรมา
ถังถัง carry ถัง carry อย่าแบนย้อนอย่าแบนย้อนอย่าแบนย้อนเอ้า
แบน แบนแบนแบนต้องแบนฝั่งเขาเลือกก่อน
กูเปลี่ยนตำแหน่งงั้นกูเปลี่ยนตำแหน่งกูจะเล่น off
อ้าวพี่ขอโทษขอโทษ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อ๋อ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ครับฝั่งมาเล่นเรื่องก่อน
ครับไม่เป็นไรครับ
ขาดอะไรครับ
ด่าเลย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 ครับด่าเลยครับด่าด่าเลยครับด่าเลยครับ
โอเคเพื่อนเราเล่น support กูเล่นเวเลนะเอ้ยกูเล่นม้าดิ
เอาเลยมากันเลย
ม้าหลุดม้าหลุด
มาคนกระจอกติ๊กไม่ใช่มากระจอกยุ้ย
ม้าหลุด
ไม่แบน
ไอ้สัตว์
อ้าวยุ้ยก็หลุด ไอ้ใจ
ผมโลไม่ค่อยเก่งนะพี่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับทีมผมมีทีมผมมีป่าแบกอยู่
อ๋อไม่เป็นไรครับเลิก เอากระจอกกระจอกติ๊ก
โอเคครับ
<laughs> มีป่าแบกอยู่
โอ้ตัวนี้โหดตัวนี้โหดตัวนี้โหด
มีดขั้นเทพนี่ ตัวนี้แบกขึ้นคอนมา
ใจ ขึ้นใจ
ตัวเนี้ยแบกขึ้นคอนมาดู แบกขึ้นคอนมา
ขึ้นใจเออ
เพื่อนเพื่อนร่วมทีมด้วยเขาอยากขึ้นแดง
ฮะ
เอาเฮ้ยติ๊ก
หึ
คนละเกมว่าพี่ขึ้นแดงอะ
เขาอยากขึ้นแล้ว อ๋ออ๋อคนละเกมเหรอลืมลืมเขาอยาก
เจ็ดใจเออไอ้เนี่ย
เขาอยากขึ้นคอน
ขึ้นแดงผมขึ้นมาแล้วพี่
เฮ้ย เอ้าอะไรวะเฮ้ยไอ้เหลามึงเอ้า
อ๋อขึ้นแดงมาแล้วอ่ะ
ผมขึ้นไป
เอ้า
เอา
ไม่สนใจไม่สนไม่สนเลยไม่สนไม่สน
แล้ว
เฮ้ยเอาแล้ว
เอา
ไม่สนครับ
เคลลี่อ่ะ
มึง
เสือน้อย
โอ้
ไงใจ
ไม่
ไอ้
ให้ไปไปเดี๋ยวนะ
แครี่
เหี้ยโคตร
มึงไง
ไอ้เหี้ยโคตรเอ๋อไอ้สัตว์
เดี๋ยว
มึงไงเออ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับชัยครับเออไม่ใช่ชัยไอ้ใจแหละไปแย่งตำแหน่งคนอื่นทำไม
ไม่มึงกี้กูบอกว่ามีโคโทรมามึงบอกว่ามีโคโทรมากูก็บอกแล้วรู้
เออเหี้ยทุเรศ ได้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 ไหมได้ไหม
กูบอกไป
ได้ไหม
อ้าวมีคนโทรใจ
แล้วอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งต้นเกมต้นเกมก่อนที่ยังไม่กดกูก็บอกพวกมึงแล้วว่ากูจะเล่น
เออเออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
off ลิงอ่ะมัน
งั้น
off ได้
งั้นผมไป carry ให้ใครอยู่กลาง
เออไม่ต้องไม่ต้องให้ให้ให้
ใคร
กูก็บอกพวกมึงแล้วไม่ใช่ความผิด
ให้ให้ใจไป carry
ใครแครี่นะพี่
ไม่ใช่ความผิดกูไอ้เหี้ยกูบอกเลยถ้าจะโยนกูก็โยนได้อ่ะ
อืม
ก็คือเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
คือกูร้อนจัดอ่ะไอ้เหี้ยวันเนี้ย
ให้ใจให้ใจไป off แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวกูมาตำแหน่ง carry แทนเพราะถ้ากูมี ulti กูช่วยเทนไฟได้ ได้ถังอยู่เลนกลางนั่นแหละ
แพนด้าอยู่กลางนะพี่
ปิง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 
คือกูไม่ผิดนะกูบอกเลยไอ้เหี้ย
โอเค
แพนด้าขึ้นบนนะครับ
วิสองวิ
เอ้ยรอก่อนดิบนมี
โอ้เน็ตปิงเน็ตปิงครับช้า
เยอะบนมีเยอะ
โอ้ยจิกลาเขา
ตันตันให้ตันให้ตันให้
จิกลา
เออไม่เป็นไรครับ
เอ้ยโทษโทษครับโทษครับ
มันขึ้นขึ้นบน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ขึ้นขึ้นไปหมดอ่ะ
พอดีผมไม่ได้กินข้าวมา
อืมไม่กินข้าวมา
หิวไปหน่อย พี่ขึ้นมาไฟได้นะครับข้างบน
ในถังกำลังไปถังเอาเลยถังเอาเลย
เอาบ้าอะไรล่ะ
ชิบหาย
เฮ้ยเหรอเหรอเพื่อนเพื่อนคนนี้เพื่อนคนนี้มึงเขารู้จักเหรอ
ไม่
ไม่รู้
สุ่มมาใช่ไหมหรือว่ายังไงครับ
อ๋อแบบ
ใช่สุ่มมา
ทั่วโลกหรือว่าไง
สู้สู้มาครับ
ใช่ใช่
อ๋อโอเค
สุ่มมาสุ่มมา
ถ้าถ้าแบบถ้าแบบเป็นเพื่อนไอ้เหลาไอ้ชัยเขาเนี่ยแบบกูปากแซบเลยอะ
โอเคมา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ข้างบนสามหรือเปล่าครับเมื่อกี้
บนสามบนสามโคตรเยอะ
เฮ้ยกลางกลางได้นะกลางได้อย่าให้มันรอด
โอ้ของร้านทำไมเนี่ยไอ้ของร้านไอ้เหี้ย
โอเค
ของร้านทำไมเนี่ย
ใจเย็นดิใจเย็น
มาเอ้ยมาเลยมาเลยมาบนเลยมาบนเลยบนบนมาแล้ว
เออมาให้หมดมาให้หมดมาให้หมดไอ้เหี้ยมาทั้งตำบลนะบอกเลย
ไม่ไปแล้วไม่ไปพอที่เท่าไหร่กัน
โอ้โห
เฮ้ยติ๊ก
ไม่ไปนะไม่ไปนะไม่ไปนะ
เทลองครับเทน เฮ้ยพอพอ
ไม่กูแค่ไปต่อเลือดเฉยๆกูไม่มีมานาเฉยๆนะกูมีมานาเยอะมึงตายสัตว์
ไม่ไปไปติ๊กติ๊กต้น
<laughs> คือคือ
กูช่วยไม่ได้เพื่อน
โอ้โห
ไม่มี
กูไม่มี
รอ
อันตี
มานา
โอ้โห
ลาได
โอ้โหรอด
เอ้ยสวยสวย
คือ้เอ้ย
เฮ้ยเชื่อได้ด้วย
เอ้า ลาดได้เฉย
เวอร์จริง
อ้าวกูมีอันตีแล้วมาดิ
เฮ้ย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 เชี่ย
ไปเลยติ๊กไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวเวลามา
มามามาจะมาตัวน้อยจะมาตัวจ้อย
ฮ่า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  มามีน้ำใจ ไปเล
ถังเอามัน
โอ้โหผ่านแน่นอน
ย
สวยครับ
ผ่านแน่นอน
ถังทำดี
บอกแล้วตัวผมได้อยู่
เออชิบหายละ
ยูยูฟ้าเรานะครับพี่
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นมานาน
โอ้โหยุ้ยคนตีนเกินโดนแย่งปลาเลย
โอ้โหจริงเหรอ ไม่เป็นไรหลังเกมเดี๋ยวกูเคลียร์มันให้
มึงอย่าห้าวไอ้สัตว์มึงอย่าห้าวกูบอกเลยมึงอย่าห้าว
โอ้โหต้นเกม
ปุ้มตายอ่ะ <laughs> สมน้ำหน้า
แค่หน้าบนนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยมีหมามาเอาเฮ้ยมีมีสุนัขเอามังกรไอ้เหี้ย
โอเคโอเค
สุนัขมาเอามังกร
กำลังไปครับน้องกำลังไป
ฝั่งมันฝั่งมันก็ดับตัวแพนด้ามาโลมแล้วนะ
โอ้โห
ได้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 ลงได้น้อยเหรอ
เออมันเห็นได้ไงวะไอ้โปรีโปรีโป
ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว
ไกลตายไกลตาย
<laughs> ตอนแรกมันจะสับเรา
เฮ้ยผมไม่มีม้าผมไม่มีม้า
ไปโดนมึงอะ
ถ้ามีม้าเข้าแล้ว
เออมีเฮมีเฮมี
ไอ้ล่างเยอะล่างเยอะ
เฮมีไหนไหม
โอ้ยไม่นะโอ้ย
บนก็เยอะ
แดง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 
ดันสวย คุณจะไม่ตายเปล่าคุณคุณจะไม่ตายเปล่า
ปล่อยเลยได้นะพี่
ลงลงมาดิ
สวยเอ้ยโดดโดด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบลงไม่ทัน
ไหวปะน่ะ
ตาย
ลาก่อนครับ
ตาย
ลาก่อนครับ
เรียบร้อย
คุณต้องไม่ตายเปล่าเอาเหี้ยถังระวัง
โอ้โหยุย
เออ
ม้าแม่งมาช้าเกิน
เนี่ยมึงไม่ใช่เหรอม้า
ไม่ไม่ตายเปล่าเลยตายฟรี
ไม่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
นี่เหี้ย
หมายถึง
ฮัลโหลฮัลโหล
หมายถึงอัน
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
skill ulti กูมาช้าไป
ฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยใช้โซโล่ใช้โซโล่
โซโล่ได้โซโล่ได้ใช้ใช้ใช้เอาเลยเม็ดเขียวอะเม็ดเขียวให้โอ้โหจบแล้ว
มันจะโดดข้ามหิน
คือคือ
ชิบหายละ
โอ้โหสี่ตัว
แม่งตัวโคตรมันก็จะตก
ชิบหายละ
ใช่ไหมแล้ว
พี่โป้ไม่เป็นสื่อเนี่ย
เอ้ยเอามันถอยทำเหี้ยอะไรใส่
ขายดีพี่
เฮ้ยผมมา
มันนี่
ถอยดิถอยดิลิง
แล้วผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วเฮ้ยอยากกลัวอย่าไปกลัว
ไปก่อนไปก่อน
อย่าไปกลัว
เออกลัวทำไมใส่
ถอยนะถอยก่อนถอยถอยนะ
เฮ้ย
แม่งหมดเอาให้ยับ
แยกย้ายครับแยกย้าย
ผมโชว์ท้ายยาได้อยู่นะพี่
สิบห้าวิมีมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์บนให้
อีกสแต็กหนึ่ง
บนสองกลางสอง
เฮ้ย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 แพนด้านี่ห้าว
ล่างไหวไหม
ถ่ายได้ไหมครับ
โอเคล่างไม่ไหว
ผมผมพร้อม skill พร้อมเล่น
เอาแวบปั๊บ
สิบวิสิบวิสิบ
ดัน
ปั๊บเอาแวบปั๊บ
ดันสวย
ฝากเลยครับพี่
ไปไปกูกำลังช่วยกำลังช่วย
ผมเคลียร์เอง
สลิมกำลังขึ้นไป
ผมผมเคลียร์เอง
สลิมอยู่กลางแล้วตอนนี้กำลังจะเคลียร์
กูเองกู
สวย
คลิปกลาง
เองกูเอง
ครับ แล้วก็ตาย
<laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราคุ้มเราคุ้มเราคุ้ม
โอเค
ไม่คุ้มไม่
ดันป้อมเลย
ไอ้นี่
คุ้มไม่คุ้ม
ดันป้อมเลย
เนี่ยเอาเยอะว่ะ
ดันป้อมเลยได้ป้อมด้วยมั้งเนี่ย
ได้ป้อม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 
ได้บนอยู่นะฮะ
เออได้บนได้บนได้บน
สลิมเปล่า
อยู่กลางสองกำลัง
ฟังเขาว่า
กลางสองกำลังขึ้นมา
อ๋อสลิมป่าจริงด้วย
มานี่ ว้าย
คัดให้ผมคัดให้ได้อยู่
อ้าว
ชิบหาย
แตก
โดนโซโล่
เอาเอาไป
สลิมปลาหอกโดนครับ
ถ่ายถ่ายมาได้ไหม
อุ้ยเยอะสี่ตัว
เดี๋ยวรอ
โอ้ยตายแล้ว
ไปให้ต้นต้นเกมพวกกูอย่าไปสู้ดีกว่าไม่ไหว
เรียบร้อยเรียบร้อย อุ้ย สี่พอมีแข่งจูกว่ะ
โอ้ฟิกเกอร์โยก
เอา
ฟิกเกอร์โยกฟิกเกอร์โยก
เรียบร้อย โยกจริงโยกไปไหนไม่รู้เมื่อกี้
ฟิกเกอร์โยกเฉย
เรียบร้อยเรียบร้อยหรือเปล่า
ดูคนตึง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 
เรียบร้อยหรือเปล่า
กูจะตายไหมเนี่ย รอลุ้นรอลุ้นไม่น่าตายเอ้ย เอ้ยตายอู้
ไหวชิวพี่ไหวชิวไหวชิวเลย
เฮ้ยตายตายตาย
พี่ ตายหมดเลย
เฮ้ยเอาเรื่อง
บอกเลยตึงหมดแล้ว บอกแล้วเห็นไหมลิโป้ตัวนี้ตัวตึงนะ
นี่
เว้ย เว้ยจริง
ทำ
อย่าเยอะมึงอย่าเยอะไอ้สัตว์มึงอย่าเยอะไอ้เหี้ย
ขอเคลียร์กลางก่อนนะ
เฮ้ย
กลัวอย่าเยอะกลัวอย่า
ลิงอะอย่าเลย
ลิงอะอย่าเยอะใจ
เยอะกลัวอย่าเยอะ กูเกือบตาย
ต้องอยู่นี่ฮะ
ปาพร้อมพร้อมพร้อมมามาพร้อมบอกลง
แวนเล่นสายอะไรอ่ะ โอ้โหแวนเล่นสายเวทนะ
โอ้โห
ดูขนาดนี้เดียวขนาดนี้เดียวขนาดนี้เดียว
โอ้โหสตัน
ถอยกันไหมถอยกันไหมเฮ้ยติ๊กติ๊กสวยติ๊กสวย
ไถ่ไถ่ไถ่ยกสองยกสองยกสอง
สลิมติดติดติดตาย
ตายตายตาย
สวยครับสวย
แน่นอน
ตาย
พอพอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์
พอก่อน
พอพอ
ป้อมให้เดี๋ยว
พอก่อน
คุ้มแล้ว
เคลียร์ป้อมให้
เคลียร์คลิปก่อน
คุ้มแล้ว
เฮ้ยลิงเอามังกรเลยเอามังกร
ค่าคลิปสองนาที
ในกลาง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 
เลยมังกรมังกรมังมังกร
บวกรวมกลางรวมกลางรวมกลาง
เฮ้ยกูไม่รู้จักมังกรเฮียมันไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่มังกรนะถาม
อันนี้คือกิ้งเกลือ
อันนี้อันนี้มันอะไร
อันนี้ไม่ใช่มังกรอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าปลาไหลเฮียปลาไหล
มันมันดูเหมือนหนอนไส้เดือนเลย
กูแต่ใช่ไงแต่กูเรียกว่าปลาไหลไง
มามามา
แพนด้าขึ้นนะฮะ
ไอสัตว์แล้วพุ่มมาบอกว่ากูเอาแล้วมึงมาช่วยกูจะตาย
กายไหวไหมเนี่ยเอาโหยกาย
ลิ
อ่ะ
อ่อน
โป้อะลิโป้
กายมันก็ปลุกแต่ว่า
ไอ้เหี้ย
ลิโป้ลิโป้
มึงดูเลือดกูด้วยเพื่อน
เฮ้ย
วู้
แป๊บนึงนะ
โอ้โหเกือบแล้ว
ฮู้สตันด้วย
เพื่อนใจเย็น
<laughs>
เพื่อนเรากลับแล้ว
สิบหาย
โดนมาแล้ว
มากูจะไม่กันป้อมว่าเฮีย
นี่
เรียบร้อย
กูจะไล่ฆ่าไล่สัตว์
โอ้
ถอยก่อนไหม ต้องถอยแล้วล่ะ
เฮ้ยอยากเอาอยากเอาอ่ะผมผมเอาได้ผมเอาได้ผมเอาได้ก็แปลกละ
เอาได้เอาได้
ผมไปผมไป
เกือบตายแล้วนะ
เอาได้
เอาได้เอาได้
เอ้ยเคียวยังไม่แตกอีกเหรอเฮ้ยเกิน
อือหือ
ได้อยู่บนฮะ
โอเค
มีใครมาไฟได้ไหม
ตายตายตายเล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 ย
ไปให้หมดไปให้หมดกูหิวคือกูหิวจังหวะเนี้ยกูหิวมาก
กูก็หิวอะกูก็หิวอะกูตอนนี้โอ้มันโอ้โหโอเคขอบคุณ
อ่ากู flicker เข้าด้วยกู
ล้างให้ล้างให้ล้างให้
flicker เข้าด้วยประเด็นอ่ะ
สวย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 
เอาสองเอาสอง สับสองสับสอง
ติดพิษติดพิษติดพิษ
พี่ถอยครับพี่ถอยครับพี่ กลาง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 มาช่วยติ๊กเอากลางก่อน
ลิงใจเย็น มันโอ้มันโอ้
ผมเล่นท่ายาได้นะพี่
กูแพทไหนเนี่ย
ผมมีฟิกเกอร์อะ
โอ้ยเชี่ยอ่อนป้าอย่าเจอตึงก่อนเนี้ย
เออ เกมยังไม่จบเพื่อนอย่าเพิ่งพูด
เออ
ไม่คือรู้รู้รู้ชะตาแล้วไง
แพ้
ชนะอยู่แล้วใช่เปล่า
เฮ้ยชนะดิเนี่ยมาขนาดนี้แล้วเนี่ย
โอ้ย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 
นี่มามามาบนหน่อยบนหน่อยบนหน่อย
นะแน่นอนอ่ะเฮียถ้าแพ้นะถ้าแพ้นะกูไม่เล่นแล้วกูออกเกมเลย
ถอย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 ครับ
เออเอาเลย <laughs> ถามสบายพี่
ขอเอาตังค์ก่อนเฮียกูไม่มีตังค์กูกูล้วงแครี่ไม่ตาย
หุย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 
แวนแวนพี่แวน
อุ้ยอุ้ย
ทีมมัน
แรง
โอ้ย
ทีมมันมีตัวบาง
ไม่ไม่โอ้โห
ถอยเลยถอยเลย
เยอะมาก
ตันให้พี่ ตันแล้วตันแล้วตันแล้ว
น่าจะตายอ่ะไม่น่ารอด
เนี่ย
อ้าวเฮ้ยเพื่อนเราตายตอนไหน
ใจใจใหญ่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 
คือกูมา
ลิงลิงลิงหิวเกิน
ตุยไปแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยเจ้าวันนี้
จังหวะนี้ลิงยังไง
ช็อตโยนหรือเปล่า
ลิงยังไงลิงยังไง
ช็อตโยนหรือเปล่า
โอ้โห
มากูวาร์ปด้วยไอ้ทับพามลำลำมาโชว์อะไรอย่างเงี้ยไม่มาสักทีอ่ะไอ้ต่อโชว์วาร์ปโชว์เนี่ย
<laughs>
อ่าแน่นอน
เชียร์ทีวีผมมีฟรีครับพี่
กูสนอย่างเดียวคือกูจะเอาตังค์แค่นั้นแหละถ้าไม่มีตังค์กูไม่ไป
ไม่มีจับกูไม่ไปงั้นไปเลนล่างเลยไปพี่
หิวตังค์เว้ยช่วงนี้
เฮ้ยบนบนบน
เอ้ยพี่เห็นตัว
หิวตังค์อ่ะร้อน
ลิโป้ลิโป้บนอ่ะ
ข้างบนปะ
เงินอ่ะ
ใจหนึ่งใจหนึ่งใจหนึ่ง
เดี่ยวเลยน่ะ
ใจหนึ่งใจหนึ่งใจหนึ่ง
เฮ้ย ลิงเอาเกินเรียบร้อย
เป็นไง solo queue สามตัวมันยังกันไม่อยู่ไอ้เหี้ย
โอ้ยใจเอ้ยกระปุกจังวะเฮ้ยเน็ตปิง เฮ้ยปิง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 
เนี่ยเนี่ยดูดิดูดิแม่งไอ้เหี้ยแม่ง
แพนด้าไม่ได้พี่แพนด้า
จะตายเหี้ยจะตายแล้วก็อ้างเน็ต
เฮ้ยโอ้
พี่
ping
โห
พี่อย่ายืนนิ่งพี่
อันนี้ไม่เอา
โอ้คือ คนกำลังนั่งกินข้าวอยู่ไม่ชิลแล้ว
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
<laughs> คนนั่งกินข้าวอยู่ไม่ชิลครับ
ไอ้ร้อยของกูเกิดก่อนเหี้ยของกูยังไม่เกิด
ยืนรอความตายเลยพี่เกินไปหรือเปล่า
ถ้ากูเกิดนี่คือกูเอาหมด
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอไหนดูเงินหน่อยสิ
แค่นั้นแหละ
โอ้โหพี่ต้องรวยแล้วล่ะ
มึงดูเงินหกร้อยไอ้เหี้ยน้อยสุดร้อยแสน
โอ้โห
มึงอย่าอ้างดิโอ
เต็ม้ เต็มหน้าเลยพี่
เต็มหน้า
อ้างไปหมดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแพนด้า
โอ้ชี้ไอ้โหชี้แตกแม่งไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาเลยเหรอลิโป้
จัดให้ครับ
เนี่ย เทเทนมาแล้วเนี่ยลิโป้ หลัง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 
เฮ้บ้านบ้านใครต่อยมวยวะ
ตามมาตามมาตามมา
เอ
ถอยก่อนไหมถอยก่อน้ไหมเล่นลึกไปแล้ว
ย
ผมค้ำสามอยู่พี่ข้างหลังค้ำสามเลย
เฮ้ยมันเห็นมันอันนี้ได้ไงวะเนี่ย อ่ะอ่ะไหนไหนก็ไหนไหน
เอ้ยเรียบร้อย
มันมีตาคีเว้ยเฮ้ย
ละไหนไหนก็ไหนไหน
เรียบร้อย
มันมี
ละยังไงก็
หมดดง
ฮาคิสังเกต
ตายอยู่ดี
เรียบร้อย
ปล่อยปล่อยดีกว่า
มันมีฮาคิสังเกต
ใช่มีฮาคีสังเกตมันรู้อ่ะ
ช็อตนี้หมดดงบอกเลย
เนี่ยอันเนี้ยเริ่มรู้อนาคตแล้วล่ะตอนเนี้ยเริ่มรู้อนาคตแล้วล่ะ
รถที่จะแตกอ่ะ
จริง จริง
โอ้ติ๊กเว้ย
ติ๊กติ๊กมึงเพื่อนกู
เกินไปเป้า
ตีลงไปในเหวตอนเนี้ย
ไหม
เฮ้ย โหลิงลิง
อุ้ยเรียบร้อย
ลิง
โอ้ใจมันทำเพื่ออะไรเนี่ย
ลิง ลิง เรียบร้อยฮะ
ใจเอ้ยกระโปงจังวะ
เป็นไง
ลิงอยู่ชั้นดาวได้
กูได้คิวกูได้คิวมึงหุบปากดิสัตว์เน็ตปิงเน็ตปิง
ม้าเออเรียกม้าม้า
โอ้ ภาพ
กูมาเพื่อนรักเพื่อนเลิฟกูเป็นไงต้องได้สักตัวไอ้สัตว์ไอ้เหลาโอ้ไอ้เหี้ยติ๊กมึงไม่ได้สักตัว
มาไม่ได้เลย
เออ
แม่งแบบไม่ไม่ก๊อตเหมือนกูเลยอ่ะ
มาไม่ได้เลยเลยครับ
ไม่ได้สักตัวเลย
เยอะโคตรฮาเลย
เข้าไปแจกรัวๆเลยเฮ้ยรู้อนาคตแล้วตอนตอนนี้
เฮ้ยเอาเอาเอาเฮ้ยถามถามมึงพูดผิดนะอันนี้เขาไม่เรียกว่าแจกนะมึงดูสกอร์ด้วยนะสามสามนะ
เฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่
ไม่ตายเยอะไม่ฆ่าเยอะนะ
เขาเรียกว่าอะไรครับพี่
ต้องเขาเขาเขาต้องเขาต้องเรียกว่าวีรบุรุษไอ้เหี้ยวีรบุรุษ
อ๋อ
แบบตัวตายตัวแทนอ่ะเสี่ยงตายอย่างเงี้ยแบบ กองหน้า
เฮ้ เว้ยเว้ยจริง
หน่วยรบพิเศษอะไรเงี้ยหน่วยรบพิเศษไอ้เหี้ยไปก่อน
ไปไหมไปไหมไปไหม
ใส่ยาวเลยพี่
เนี่ยเนี่ยดูดูดู
ไม่น่าไหวอะพี่
ดูดูคนไม่มีปัญญาสู้ก็แม่งร้องถอยอย่างเดียวเหี้ยมึงใส่เลยกูคิดอะไรอ่ะ
เอ้า กูมาเอาออบเจกต์นี่ไง
ไอ้นี่ก็ใส่จังเลย
เออเอา ใส่เดียวเหี้ยมาของกูมาละกูบอกเลยขี้มึงระเบิดแน่
เกือบแล้ว เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอพี่ไหนขอดูหน่อยสิบนน่ะแตกแน่นอน
รอรอดูรอดูกูจับภาพพี่จับภาพพี่น้องอ่าฮ่าเอามึงตาย
ได้อะจับภาพมาทุกคน
เอาแล้ว
นี
เหี้ยมึง
เอาแล้วเย
่
ตายมึง
โด
ดูเยโท
ตาย
ของแท้วะ
โครามาส
โอ้โห พูดเฉยๆแหละก็ไม่ได้ตึง
ของแท้
โอ้เหี้ยแม่งมัน
บนกัน
เอา
กัน
ได้ไหมเพื่อน
ต่อเป้าเอาต่อเป้าเอาต่อเป้า
ตกเกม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 
เอาดีน้องรอ
รอรอ
ตกเกมตกเกม
เหี้ยอะไรอ่ะเดี๋ยว
รอก่อนรอลิโป้ก่อนรอลิโป้ปล่อยมังกรก่อน
มีออฟเนาะ ตกเกมตกเกมตกเกม
ไม่ต้องรอไอ้เหี้ยเนี่ยรอทำเหี้ย
โอ้โหซีซีซี
เอางั้นก็
อะไรใส่มัน
ซีเยอะจัด
ใส่ดิงั้นก็ใส่ดิครับ
ซีซีเยอะจัด
ใส่มันใส่
งั้นก็
ซีซี
ใส่
ใส่ดิครับ
เยอะจัด
มันใส่มันใส่มันใส่มัน
ซีซีเยอะจัด
งั้นก็ใส่สิครับรออะไรครับ
แล้วกูว่าตายเหี้ยโดนป้อมตี
ผมผลักให้ผมผลักให้ติด
ใส่
ตาย
กำแพงแล้ว
ใส่สิครับใส่ที่สุดเลยครับพี่จังหวะนี้
ตันให้ด้วยเอา ใส่ให้สุดครับใส่ให้สุด
เออเอาให้สุด
เออ
เอาแค่สุด
เออเอาให้สุด
อยู่
เอาให้สุดอ่ะ
ใครรัดอยู่วะ
แค่เนี้ย
ตีป้อมได้ตีป้อมได้ตีป้อมได้
แค่
แค่เนี้
ตีป้อมได้
เนี้ย
ยเออ เนาะ
เออมัวแต่กดถอยกดถอยไอ้เหี้ยกดถอยไม่ได้กินหรอก
ใส่ให้สุด
เฮ้ยไม่ไม่ไม่พี่ไม่ได้ใจไม่ได้ใจไม่ได้ใจ
มิวดูดูลูกพี่กูดูหน่วยกล้าตายกูมึงดูหน่วยกล้าตายกูเหี้ยเข้ายาในบ่อวาร์ปโทรเต้นให้มันดูสักหนึ่งสเต็ปดิ
เค ของจริง
เออเอออย่างงี้เออ
เอาละ
จบดี
ไอ้เหี้ยตาบอดน้อง
เออเห็นไหมแล้วก็แบบ ชนะ
อะไรครับเนี่ย
แม่ แล้วมา
ชนะแบบ
เริ่มตลกอะไรวะ ชนะแบบชนะแบบงง
<laughs> ไม่มี carry ก็ชนะได้
ๆเออ carry แบบมันตัวตัวถ่วงครับตัวถ่วงเฮียเดี๋ยวก็โดนล้วงอะไรอย่างงี้ตัวถ่วง
โอ้ย อ๋อตัวทวง
carry ตัวถ่วง เออโดนล้วงตายเดี๋ยวก็ไปร้องว่าแทงไม่กันไอ้เหี้ย carry มันจะเป็น
อืม
ไม่ต้องมีใช่ไหมพี่
คะแนน
carry มันอ่อนแอหรือเปล่า
เออไม่ต้องมีหรอกแคลง carry เนี่ย
คะแนน
carry มันอ่อนแอเกินไปหรือเปล่า
คะแนนในอัน
carry ไม่เลือด คือแบบ ไม่ฉีดยา
เฮ้ย ผลงานจากตาที่แล้วอะไรครับเนี่ย